ถ้ำมีหลากหลายขนาดและหลากหลายประเภท ซึ่งถ้ำแต่ละที่นั้นล้วนแล้วแต่มีความสวยงามและความน่าสนใจแตกต่างกันออกไป ถ้ำที่เราเห็นกันโดยทั่วไปนั้น ถือว่าเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยม จนกลายมาเป็นจุดขาย ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างชาติให้เข้ามาภายในประเทศได้กันอย่างมากมาย และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมารู้จักกับ 10 ถ้ำสุดมหัศจรรย์ที่มีความสวยงามจนหลายคนไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริง ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาชมกันเลยครับ ถ้ำแมมมอธ ถ้ำแมมมอธอยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำแมมมอธในบริเวณตอนกลางของรัฐเคนตักกี้ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้ำแมมมอธถือได้ว่าเป็นระบบถ้ำที่ยาวมากที่สุดในโลก ซึ่งมันมีความยาวถึง 640 กิโลเมตร แต่มันไม่ใช่ความยาวที่แท้จริงกันหรอกครับ เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการสำรวจระบบถ้ำได้ครอบคลุมได้ครบทั่วพื้นที่ทั้งหมด ถ้ำแห่งนี้ถูกตั้งชื่อขึ้นมาตามขนาดความใหญ่โตของห้องโถงในบริเวณทางเข้าที่มีขนาดเทียบเท่ากับศูนย์การประชุม โดยมีห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกเรียกว่าห้องโถงโรทันดา แต่นี่มันเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของระบบถ้ำที่ยาวมากที่สุดในโลกเท่านั้น เพราะภายในถ้ำยังมีเครือข่ายใต้ดินที่กว้างขวางแตกกระจายออกไปหลายที่ให้คุณได้สำรวจกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อคุณมาเที่ยวที่ถ้ำแห่งนี้ไกด์นำเที่ยวจะพาคุณเยี่ยมชมสถานที่สุดแปลกที่มีรูปแบบต่างๆมากมาย แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบแพ็กเกจทัวร์ที่คุณซื้อเอาไว้ อย่างเช่นแพ็กเกจแกรนด์อเวนิวซึ่งเป็นแพ็กเกจนำเที่ยวครึ่งวันที่จะพาคุณสำรวจความหลากหลายทางธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์ความเป็นมาของถ้ำแมมมอธ แต่ถ้าหากว่าคุณมีเวลาไม่มากพอและไม่อยากเดินขึ้นบันไดไปไกลด้วยแล้วก็ คุณก็อาจจะเลือกแพ็กเกจ Frozen Niagara Tour ซึ่งเป็นทัวร์ที่จะพาคุณเดินชมหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับน้ำตกขนาดใหญ่ที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ โดยที่คุณเดินขึ้นบันไดแค่เพียง 12 ขั้นเท่านั้น นอกจากภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยที่ดูสวยงามแล้ว ในระหว่างทางคุณจะได้พบกับหลุมลึกที่มีน้ำตกไหลลงมารวมไปถึงร่องรอยและหลักฐานที่บ่งบอกว่าเคยมีมนุษย์เข้ามาอยู่อาศัยในถ้ำแห่งนี้เมื่อหลายพันปีก่อน อีกทั้งภายในถ้ำที่อยู่ลึกลงไปประมาณ 110 เมตร ยังมีแม่น้ำแอคโคไหลผ่าน ซึ่งมันเป็นที่อยู่อาศัยของปลาและกุ้งหลายชนิด ซึ่งส่วนใหญ่นั้นล้วนเป็นสัตว์ตาบอดที่ไม่มีสี เนื่องจากอยู่ภายในถ้ำอันมืดมิดกันมาอย่างยาวนาน The Marble Cave ถ้ำไม่จำเป็นต้องมืดมิดให้ความรู้สึกลึกลับน่ากลัวเสมอไป โดยเฉพาะถ้ำหินอ่อนในทะเลสาบคาราเลล่าในภูมิภาคปาตาโกเนียปลายสุดเขตดินแดนของทวีปอเมริกาใต้นั้น มีความงดงามราวกับว่ามันคือกำแพงหินอ่อนที่มีลวดลายหมุนวน ซึ่งเกิดขึ้นมาจากคลื่นซัดสาดกัดเซาะให้หินมีชีวิตชีวา และมีสีสันชวนหลงไหล ประกอบกับน้ำทะเลสีฟ้าใสที่มีอยู่โดยรอบ ทะเลสาบแห่งนี้เพิ่งจะก่อตัวขึ้นมาจากการหลอมละลายของธารน้ำแข็งเมื่อประมาณไม่กี่ล้านปีที่ผ่านมา แต่ถ้ำหินอ่อน The Marble Caves ถูกสันนิษฐานว่ามันเกิดขึ้นมาจากกระแสน้ำในทะเลสาบได้กัดเซาะชายฝั่งซึ่งเป็นภูเขาหินอ่อนเป็นระยะเวลานานนับหลายพันปีจนภูเขาหินเหล่านี้เกิดเป็นโครงข่ายถ้ำหินอ่อนอันงดงามซึ่งไม่เหมือนกับถ้ำที่ใดในโลก เมื่อแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ได้ส่องลงมาเข้าสู่ภายในตัวถ้ำคุณจะต้องตกตะลึงเมื่อได้พบกับสีสันอันสวยงามของผนังหินอ่อนและชั้นหินหลายชั้นที่ถูกกัดเซาะจากน้ำซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากการทับถมกันเป็นเวลานานนับหลายล้านปี แต่คุณจะต้องประหลาดใจเมื่อได้รู้ว่าถ้ำเหล่านี้เพิ่งเกิดขึ้นมาและมีอายุแค่เพียง 6,000 ปีเท่านั้น ซึ่งพวกมันมีขนาดใหญ่มากพอที่จะสามารถให้พายเรือเข้าไปได้ในช่วงประมาณ 2,000 ปีที่ผ่านมานี้นี่เอง ดังนั้นอย่าได้แปลกใจถ้าไม่มีใครพูดถึงอารยธรรมโบราณที่เคยเกิดขึ้นอย่างบนพื้นที่บริเวณนี้ ถึงแม้ว่าโดยปกติแล้วผู้คนมักจะคาดหวังว่าสถานที่อันน่าทึ่งแบบนี้มักจะมีเรื่องเล่าและประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เคยเกิดขึ้นกันมาก่อนก็ตาม The Blue Gotto ถ้ำสีฟ้า The Blue Gotto ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเกาะคาพีในแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของประเทศอิตาลี ถ้ำแห่งนี้มีความสวยงามและมีชื่อเสียงกันมาอย่างยาวนานจนทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานเกินกว่า 2,000 ปี ถ้ำแห่งนี้เกิดขึ้นมาจากการกัดเซาะของน้ำทะเลซึ่งมันมีความกว้าง 25 เมตร ยาว 60 เมตร และสูง 15 เมตร ซึ่งการที่จะเข้าไปชมความงามในถ้ำได้นั้นจะต้องนอนราบไปกับตัวเรือเนื่องจากปากถ้ำมีความกว้างประมาณ 2 เมตรเท่านั้น ด้วยรูปแบบลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับถ้ำใดๆในโลกโดยเฉพาะช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ลอดเข้ามากระทบผืนน้ำพอดีคุณจะได้เห็นแสงส่องสว่างประกายไปทั่วทั้งถ้ำราวกับว่าน้ำทะเลนั้นเรืองแสงได้ ว่ากันว่าเวลาประมาณ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาจะเป็นช่วงที่แสงส่องเข้าปากถ้ำได้ดีที่สุด อย่างไรก็ตามการไปเที่ยวที่นี่คุณอาจจะต้องพึ่งดวงกันสักเล็กน้อยเพราะเรือนำเที่ยวจะต้องเช็คระดับน้ำและคลื่นในทะเลก่อนเสมอหากเป็นจังหวะที่ไม่เหมาะสมก็จะไม่มีการนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำเนื่องจากเกรงว่านักท่องเที่ยวจะได้รับอันตราย ในสมัยโรมันถ้ำแห่งนี้เคยถูกใช้เป็นวิหารทะเลและเคยถูกใช้เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของจักรพรรดิติเบริอุสกันมาก่อน อีกทั้งในปี 1964 ยังได้มีการค้นพบเทวรูป3องค์ที่จมอยู่ภายในถ้ำและมีหลักฐานบ่งชี้ว่าอาจจะมีเทวรูปอย่างน้อยอีก4องค์จมอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมในอดีตนั้นถ้ำแห่งนี้ถึงถูกนำมาใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนื่องจากว่าไม่ว่าคุณจะวางวัตถุอะไรลงไปในน้ำก็ตาม มันจะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีเงิน ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมาจากการหักเหของแสงที่เกิดขึ้นมาจากฟองอากาศที่อยู่ในใต้น้ำนั่นเอง Son Doong Cave ถ้ำ Son Doong เป็นถ้ำโบราณอายุประมาณ 2-5 ล้านปี ที่ซุกซ่อนตัวอยู่ภายในหุบเขา ซึ่งถูกค้นพบโดยคนท้องถิ่นในปี 1991 แต่ในตอนนั้นยังไม่ได้มีการเข้าไปสำรวจใดๆ เนื่องจากว่าชาวบ้านพากันหวาดกลัวต่อเสียงประหลาดที่ดังขึ้นออกมาจากภายในถ้ำ จนกระทั่งในปี 2009 คณะสำรวจจากอังกฤษจึงได้เดินทางเข้ามาบุกเบิกและสำรวจเส้นทางจนพบว่าเสียงประหลาดนั้นเกิดขึ้นมาจากเสียงน้ำที่ไหลอยู่ภายในถ้ำนั่นเอง ความยิ่งใหญ่สุดจินตนาการเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากแม่น้ำใต้ดินได้ไหลไปกัดเซาะชั้นหินปูนที่อยู่ใต้ภูเขา เมื่อชั้นหินปูนถูกกัดเซาะกันมาอย่างยาวนาน มันก็พังทลายลงไปจนเกิดเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ขึ้นมา แต่กระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมากินเวลานับหลายล้านปีกันเลยทีเดียว ถ้ำ Son Doong มีความกว้าง 200 เมตร สูง 150 เมตร และมีความยาวมากถึง 9 กิโลเมตร เรียกได้ว่ายกเมืองทั้งเมืองเอาไว้ในถ้ำแห่งนี้เลยก็ยังทำได้ นอกจากนี้คุณจะยังได้พบเห็นกับผืนป่าที่อยู่ภายในถ้ำ หินงอกหินย้อย และไข่มุกถ้ำอีกด้วย ถ้ำ Son Doong เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อปี 2013 ซึ่งจำกัดคนเข้าชมแค่เพียงปีละ 500 คนต่อปีเท่านั้น ทำให้ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ถ้ำแห่งนี้ถึงกับต้องจองข้ามปีกันเลยทีเดียว ที่นี่เปิดให้เข้าชมเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคม ค่าเข้าชมจะแบ่งเป็นแพ็กเกจ 4 วัน 3 คืน บวกวันเดินทางไปกลับอีก 2 วัน โดยมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางประมาณ 150,000 บาทต่อคน ล่าสุดในปี 2019 ทีมนักสำรวจยังพบอีกว่าถ้ำ Son Doong อาจมีขนาดใหญ่มากกว่าที่คิด เนื่องจากมีการค้นพบอุโมงค์ใต้น้ำแห่งใหม่ที่เชื่อมต่อระหว่างถ้ำ Son Doong ไปยังถ้ำขนาดมหึมาอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าถ้ำฮังทุง อีกทั้งปัจจุบันถ้ำ Son Doong เพิ่งถูกสำรวจไปไม่เกิน 30% เท่านั้น ไม่แน่ว่าในอนาคตนักสำรวจอาจค้นพบถ้ำที่มีความแปลกใหม่มากกว่านี้ก็เป็นไปได้ บาตูเคฟ ถ้ำบาตูเป็นถ้ำหินปูนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาในเขตกอมบักรัฐสลังงอที่ประเทศมาเลเซีย คาดกันว่ามันก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 400 ล้านปีมาแล้ว ถ้ำแห่งนี้มีความยาวประมาณ 400 เมตร สูง 100 เมตร ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปประมาณ 12 กิโลเมตร ในช่วงต้นของปี 1860 ชาวจีนอพยพที่มาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ได้เริ่มเข้ามาขุดขี้ค้างคาวเพื่อใช้ทำเป็นปุ๋ยไว้บำรุงแปลงผัก แต่หลังจากนั้นมันก็ถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นสถานที่ที่มีไว้ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และยังมีการสร้างศาลให้อยู่ภายในห้องโถงหลักของตัวถ้ำกันอีกด้วย ในปี 1920 ได้มีการสร้างบันไดทางขึ้นหลากหลายสีเอาไว้ทั้งหมด 272 ขั้น เชื่อกันว่ามันเป็นบันไดที่จะนำพาผู้คนไปสู่สวงสวรรค์ และที่ข้างในถ้ำจะมีรูปปั้นของเทวดาและเทพต่างๆ เอาไว้ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ขอพรกัน โดยเฉพาะที่บริเวณด้านในสุดของถ้ำจะเป็นที่ตั้งของศาลที่ชาวฮินดูมักจะขึ้นมาไหว้สักการะ ซึ่งบางคนก็มาขอลูก บางคนก็มาขอให้หายป่วย สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปเมื่อมาที่ถ้ำแห่งนี้นั่นก็คือ รูปปั้นของพระขันธกุมาร ซึ่งเป็นโอรสองค์ที่สองของพระศิวะและพระแม่อุมา รูปปั้นเทพเจ้าของศาสนาฮินดูที่มีความสูงมากถึง 42.7 เมตร ซึ่งถือได้ว่ามันคือรูปปั้นของพระขันธกุมารที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วย ถ้าหากว่าคุณมาเที่ยวถ้ำบาตูระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมไปเข้าร่วมเทศกาลไทปูซัมที่เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระขันธกุมารกันด้วยนะ เพราะมันถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่มีการชุมนุมของผู้คนมากที่สุดในโลก ซึ่งเคยมีการบันทึกไว้ว่าในปีพ.ศ. 2549 มีผู้แสวงบุญชาวฮินดูเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองมากกว่า 1,500,000 คนกันเลยทีเดียว Eisriesenwelt Ice Cave โดยปกติแล้วถ้าพูดถึงถ้ำหลายๆแห่ง หลายคนอาจจะนึกถึงถ้ำที่เกิดขึ้นมาจากการกัดเซาะของน้ำเป็นระยะเวลายาวนานนับหลายพันปี แต่คุณเชื่อหรือไม่ครับว่ายังมีถ้ำที่เกิดขึ้นมาด้วยรูปแบบอื่นอยู่ด้วยเช่นกัน ถ้ำ Eisriesenwelt เป็นถ้ำน้ำแข็งหินปูนธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในเมืองแวฟเฟนในประเทศออสเตรีย มันเป็นถ้ำน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ซึ่งมันทอดตัวยาวมากกว่า 42 กิโลเมตร ไปตามแนวเขา ถ้ำแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากการกัดเซาะของแม่น้ำซาวซัก ในขณะที่มันไหลผ่านภูเขาเมื่อประมาณ 100 ล้านปีก่อน ในช่วงเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา รอยแตกและรอยแยกในชั้นหินปูนนั้นแตกลึกลงไปจนทำให้น้ำสามารถไหลซึมลงไปอยู่ในถ้ำได้ ในช่วงฤดูหนาว อากาศภายในภูเขาจะอุ่นกว่าอากาศภายนอก ทำให้อากาศเย็นไหลเข้าสู่ภูเขา ส่งผลทำให้พื้นที่ด้านล่างของถ้ำนั้นมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และสำหรับในฤดูใบไม้ผลิ น้ำที่ละลายจากหิมะจะไหลทะลุผ่านรอยแตกของชั้นหินลงเข้ามาสู่ภายในถ้ำ เมื่อหยดน้ำเหล่านั้นมาเจอกับอุณหภูมิภายในถ้ำที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ส่งผลทำให้มันเปลี่ยนสถานะกลายเป็นน้ำแข็งได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในอดีตชาวบ้านในพื้นที่ต่างเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้มันเป็นทางเข้าไปสู่นรก หลังจากนั้นในปี 1879 ได้เริ่มมีนักสำรวจเริ่มเข้ามาสำรวจภายในถ้ำซึ่งต้องใช้เวลาสำรวจนานกว่าหลายสิบปีถึงจะได้รู้ว่าถ้ำแห่งนี้มีขนาดที่ใหญ่มากเพียงใด แม้ว่าถ้ำจะมีความยาวมากถึง 42 กิโลเมตรแต่มีเพียงกิโลเมตรแรกเท่านั้นซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ ด้วยความแปลกที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับถ้ำอื่นๆบนโลกทำให้ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาเยี่ยมชมถ้ำ Eisriesenwelt มากถึง 200,000 คนต่อปีกันเลยทีเดียว waitomo glowworm caves ประเทศนิวซีแลนด์ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในเรื่องภูมิประเทศและมีทิวทัศน์ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติติดอันดับต้นๆของโลก นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติที่อยู่บนพื้นดินแล้วใครจะเชื่อว่าภายใต้พื้นดินของนิวซีแลนด์นั้นจะแอบซ่อนความสวยงามของธรรมชาติเอาไว้อยู่ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะถ้ำที่ตั้งอยู่บนเกาะทางตอนเหนือของประเทศซึ่งครอบคลุมเครือข่ายถ้ำหินปูนอย่างน้อยถึง300แห่งและมันยังเป็นสถานที่ยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมักจะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมหนอนเรืองแสงที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนในโลก ถ้ำสุดมหัศจรรย์แห่งนี้มีชื่อว่า waitomo glowworm caves ซึ่งมันถือได้ว่าเป็นถ้ำหนอนเรืองแสงที่น่าจะสวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้เพราะแค่เห็นในรูปก็สวยงามสะดุดตาแล้วถ้านักท่องเที่ยวไปสัมผัสด้วยตาตนเองด้วยแล้วแล้วก็มันจะสวยงามขนาดไหน เมื่อคุณเดินเข้าไปในถ้ำนอกจากที่คุณจะได้พบกับหินงอกหินย้อยที่คุณพบเห็นกันในถ้ำทั่วไปกันแล้วคุณยังได้พบกับเห็ดลาดอกไม้และแมลงหลากหลายชนิดอีกทั้งภายในถ้ำยังมีหนอนเรืองแสงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจนทำให้คุณต้องรู้สึกทึ่งกับความงามของธรรมชาติที่คุณไม่เคยเห็นจากที่ใดในโลกกันมาก่อน โดยเฉพาะแสงสีฟ้าส่องประกายระยิบระยับภายในถ้ำที่เกิดขึ้นมาจากหนอนเรืองแสงซึ่งทำให้ถ้ำแห่งนี้เรืองแสงภายใต้ความมืดมิดราวกับว่ามันต้องมนอยู่ยังไงอย่างนั้น หนอนเรืองแสงที่ว่านี้หากมองกันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นหนอนจริงๆกันหรอกครับ แต่มันเป็นตัวอ่อนของแมลงที่มีลักษณะคล้ายกับยุงที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Arachnocampa luminosa ซึ่งมันจะปล่อยแสงสีฟ้าและสีเขียวออกมาจากตัวเพื่อเอาไว้ล่อเหยื่อนั่นเองโดยที่แต่ละตัวนั้นจะมีระยะเรืองแสงแค่เพียง 6-12 เดือนจากนั้นมันก็จะกลายเป็นแมลงที่โตเต็มที่ต่อไป แม้ว่ามันจะเป็นสถานที่ที่น่าอัศจรรย์สำหรับคนทั่วโลกจนมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาเที่ยวชมกันเป็นจำนวนไม่น้อย แต่ดูเหมือนว่าคนนิวซีแลนด์เองออกจะเฉยๆกับถ้ำแห่งนี้กันอยู่นะ นั่นเป็นเพราะว่าเจ้าหนอนเรืองแสงที่เรากำลังทึ่งกันอยู่นี้มันสามารถถูกพบเห็นกันได้ทั่วไปในถ้ำที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์นั่นเอง ถ้ำลอด ถ้ำน้ำลอดตั้งอยู่ที่ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน มันเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ ซึ่งอยู่ในความดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มแม่น้ำปาย ที่ถ้ำแห่งนี้จะมีลำห้วยที่มีชื่อว่าน้ำลังไหล เป็นธารน้ำที่ไหลผ่าภูเขาเข้าจากด้านหนึ่ง แล้วทะลุไหลออกไปอีกด้านหนึ่ง ถ้ำแห่งนี้จัดได้ว่าเป็นถ้ำที่มีความสวยงาม ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ไม่ยากมากนัก เมื่อถึงปากทางเข้าถ้ำนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจได้โดยทันทีว่าทำไมถ้ำแห่งนี้ถึงชื่อว่าถ้ำน้ำลอด เพราะจะมีน้ำไหลผ่านตั้งแต่ปากทางเข้าถ้ำจนทะลุออกไปจากถ้ำซึ่งมันเป็นถ้ำที่มีความกว้าง 20 เมตร สูง 50 เมตร และยาวมากถึง 500 เมตรกันเลยทีเดียว นอกจากที่นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมกับหินงอกหินย้อยที่ดูสวยงามกันแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถพบกับเศษภาชนะดินเผา เมล็ดพืช เครื่องมือหิน รวมไปถึงโลงผีแมน ที่เป็นท่อนไม้ที่ถูกขุดตรงส่วนกลางออกจนเป็นร่องขนาดใหญ่ เอาไว้สำหรับใส่อาหารให้สัตว์เลี้ยง ซึ่งมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่แตกต่างกันไป การเข้าชมถ้ำน้ำลอดแห่งนี้สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี แต่ต้องอาศัยการนั่งแพเข้าไป โดยในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน นักท่องเที่ยวยังสามารถเฝ้าดูฝูงค้างคาวหลายแสนตัวที่กำลังบินออกจากถ้ำซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เห็นธรรมชาติที่หาดูไม่ได้จากในเมืองกันอย่างแน่นอน Carlsbad Caverns National Park ถ้ำคาร์ลสแบดตั้งอยู่ในอุทยานคาร์ลสแบดเคเวิร์นซึ่งอยู่ในรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ภายใต้อุทยานแห่งนี้เต็มไปด้วยถ้ำหินปูนมากกว่า 300 แห่ง ซึ่งก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 250 ล้านปีก่อน ส่วนถ้ำคาร์ลสแบดเป็นถ้ำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอุทยาน ประกอบไปด้วยโถงหินปูนขนาดใหญ่ที่มีชื่อตามลักษณะอย่างเช่น โถงห้องใหญ่ที่มีความยาวมากถึง 1,220 เมตร และกว้าง 191 เมตร และในจุดสูงสุดของถ้ำนั้น มันมีความสูงมากถึง 78 เมตรกันเลยทีเดียว ซึ่งโถงห้องใหญ่ที่ว่านี้มันถือว่าเป็นโถงถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และใหญ่มากที่สุดเป็นอันดับที่ 31 ของโลก ด้วยความใหญ่โตของมันทำให้มันมีขนาดใหญ่มากพอที่จะใส่ตึก Empire State สองหลังเข้าไปอยู่ข้างใน อีกทั้งมันยังมีพื้นที่เหลือมากพอที่จะใส่หอไอเฟลเข้าไปได้อีกด้วย นักท่องเที่ยวสามารถเข้าสู่ถ้ำได้ด้วยตัวเอง ผ่านทางที่เป็นถนนเล็กๆอันคดเคี้ยวลงไปยังด้านล่างของถ้ำหรือจะลงลิฟต์จากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวลงไปในถ้ำก็ได้ ซึ่งภายในห้องโถงถ้ำจะมีการจัดแสดงสีสันของไฟที่ส่องไปตกกระทบยังผนังถ้ำและหินงอกหินย้อยต่างๆ ซึ่งมีรูปทรงแปลกๆ กระจายอยู่ในถ้ำได้อย่างสวยงาม ในแต่ละปีถ้ำคาร์ลสแบดมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมประมาณ 410,000 คนต่อปี และหนึ่งในกิจกรรมพิเศษที่คุณจะพลาดไม่ได้นั่นก็คือ การชมฝูงค้างคาวบราซิลจำนวนมากกว่า 400,000 ตัวที่จะบินออกจากถ้ำทุกคืนในช่วงหลังพระอาทิตย์ตกดินเพื่อออกหากิน ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เห็นฝูงค้างคาวสีดำนับแสนตัวบินออกมาจากถ้ำโดยจะมีอัฒจันทร์ที่เตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวนั่งชมค้างคาวในมุมมองที่เหมาะสมกันอีกด้วย Redfoot Cave สำหรับสถานที่ต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันต่อไปนี้ มันมีชื่อว่าถ้ำขลุ่ยอ้อ ถ้ำหินงอกหินย้อยอันสวยงามที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองกุ้ยหลินในประเทศจีน ถ้ำขลุ่ยอ้ออยู่ห่างจากตัวเมืองกุ้ยหลิงไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราวๆ 5-7 กิโลเมตร ซึ่งภายในนั้นเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตาอันเกิดขึ้นมาจากการรังสรรค์ด้วยฝีมือของธรรมชาติอันงดงาม ถ้ำขลุ่ยอ้อเป็นถ้ำธรรมชาติที่ว่ากันว่ามีอายุไม่น่าจะต่ำกว่า 180 ล้านปี ซึ่งถ้ำแห่งนี้มีความลึก 240 เมตร ยาว 500 เมตร ในอดีตนั้นบริเวณปากทางเข้าของถ้ำจะมีพงอ้อเป็นจำนวนมากขึ้นปกคลุมเอาไว้อยู่ ผู้คนในพื้นที่จึงนิยมนำเอาอ้อไปทำขลุ่ย ซึ่งจะให้เสียงที่ไพเราะมาก และนั่นจึงกลายเป็นที่มาของชื่อถ้ำขลุ่ยอ้อนั่นเอง เส้นทางเดินในถ้ำแห่งนี้จะค่อนข้างแคบ เมื่อคุณเข้าสู่ด้านในถ้ำจะพบกับหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตาอยู่โดยตลอด โดยจุดดึงดูดที่สำคัญนั่นก็คือ วังแก้วพญามังกร วังน้ำที่มีหินงอกหินย้อยทอดเงาตกสะท้อนลงไปในวังน้ำซึ่งอยู่ภายใต้แสงไฟสีน้ำเงินที่ส่องประดับท่ามกลางโถงถ้ำขนาดใหญ่ที่สามารถจุคนได้มากถึง 1,000 คน อีกทั้งคุณจะยังได้พบกับภาพเขียนสีโบราณในสมัยราชวงศ์ถังมากถึง 70 แผ่น ที่ถูกเขียนขึ้นมาเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อน ซึ่งมันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าถ้ำแห่งนี้เคยเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางกันมาอย่างช้านาน แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้มันถูกหลงลืมไปกันอย่างสิ้นเชิง ในช่วงทศวรรษปี 1940 กลุ่มผู้ลี้ภัยที่หลบหนีการไล่ล่าของทหารญี่ปุ่นได้ไปค้นพบถ้ำแห่งนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่มันจะถูกเปิดให้คนทั่วไปได้เข้ารับชมได้ในปี 1962 จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงสมกับฉายาว่าศิลปะพระราชวังแห่งธรรมชาติ เมเดนฮอลล์ Glacier Cave ถ้ำน้ำแข็งเมเดนฮอลล์ตั้งอยู่ที่เมืองจูโนในรัฐ阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกา มันเป็นถ้ำที่เกิดขึ้นมาจากน้ำที่ไหลผ่านธารน้ำแข็ง ซึ่งทอดตัวยาวประมาณ 12 ไมล์ จนทำให้น้ำแข็งบางส่วนละลายลงไป สร้างธารน้ำไหลลอดลงสู่ตรอกหินที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งมันทำให้เกิดถ้ำน้ำแข็งสีฟ้าเข้มให้เราได้เห็นกันนั่นเอง ถ้ำน้ำแข็งเมนเดนฮอลล์ประกอบไปด้วยก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ประมาณ 38 ก้อน และขนาดเล็กมากกว่า 100 ก้อน การก่อตัวของถ้ำน้ำแข็งสีฟ้าเข้มนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งเอามากๆ แต่ในความสวยงามที่คุณเห็นอยู่นั้น มันก็มีความอันตรายแอบซ่อนเอาไว้อยู่ด้วยเช่นกัน ก้อนน้ำแข็งที่อยู่ด้านบนจะไหลเลื่อนลงไปอย่างช้าๆ ซึ่งในบางครั้งพวกมันจะแตกออกและล่วงหล่นลงมายังพื้นด้านล่าง ดังนั้นมันจึงมีโอกาสที่คุณจะถูกก้อนน้ำแข็งหล่นใส่หัวได้ทุกเมื่อ แต่เป็นที่น่าเสียดายผลจากภาวะโลกร้อนทำให้ธารน้ำแข็งแห่งนี้ได้ละลายตัวในอัตราเร่งที่มากขึ้น ทำให้ขนาดของก้อนน้ำแข็งเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่กี่สิบปีธารน้ำแข็งเมนเดนฮอลล์ได้ค่อยๆทรุดตัวลงไปทีละน้อย จนทำให้มันมีขนาดเหลืออยู่แค่เพียง1 ใน 3 จากขนาดเดิมเท่านั้น นอกจากนี้สีของน้ำแข็งก็ยังค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มอมเขียว กลายเป็นสีที่อ่อนลง จนตอนนี้มันกลายเป็นสีฟ้ากันไปแล้ว Skocjan cave ถ้ำสโกจันคือถ้ำที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศสโลวาเนีย มันถือได้ว่าเป็นหนึ่งในถ้ำที่มีหุบเขาใต้ดินที่มีความใหญ่มากที่สุดในโลก และยังเป็นหนึ่งในสถานที่สำหรับศึกษาภูมิประเทศแบบคาร์สที่มีชื่อเสียงมากที่สุด จนทำให้มันได้รับการขึ้นทะเบียนให้กลายเป็นมรดกโลกในปี 1986 โดยถ้ำหินปูนแห่งนี้เกิดขึ้นมาจากหลุมยุบตามธรรมชาติที่ถล่มไปเมื่อนานมาแล้ว ภายในถ้ำมีทางเดินใต้ดินยาวมากถึง 6 กิโลเมตร ซึ่งมีความลึกมากกว่า 200 เมตร อีกทั้งยังมีน้ำตกอยู่ภายในถ้ำอยู่อีกมากมาย ตลอดทางเดินภายในถ้ำจะมีการติดตั้งแสงสว่าง เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถชมความงดงามภายในถ้ำได้อย่างชัดเจน นอกจากความสวยงามที่อยู่ภายในถ้ำแล้ว คุณจะได้พบกับสัตว์ที่หาดูได้ยาก อย่างเช่นตัว olm ที่มีฉายาว่า Baby Dragon ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นตัวสลามันเดอร์ชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์จิ๋วตัวนี้ไม่มีตาและมีผิวหนังสีขาวซีดที่โปร่งแสง มันถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของระบบนิเวศภายในถ้ำ ความสามารถพิเศษของมันนั่นก็คือ มันจะใช้ผิวหนังในการรับรู้สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัว และยังสามารถอดอาหารได้นานมากถึง 12 ปี ซึ่งมีอายุยืนยาวได้มากถึง 100 ปีกันเลยทีเดียว Naica Crystal Cave สถานที่ที่ดูสวยงามบางแห่งบนโลก อาจจะกลายเป็นสถานที่ที่มีความอันตรายมากที่สุดได้ด้วยเช่นกัน เรากำลังพาเพื่อนๆ มารู้จักกับถ้ำคริสตัลไนกาที่ตั้งอยู่ในใต้ดินที่มีความลึกมากถึง 1,000 ฟุต ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองไนกาในประเทศเม็กซิโก ถ้ำใต้ดินแห่งนี้เต็มไปด้วยแท่งคริสตัลซิลิไนต์สีขาวนวลขนาดมหึมาที่เกิดมาจากน้ำร้อนใต้ดินที่มีส่วนผสมของกำมะถันที่ค่อนข้างสูงไหลผ่านเข้าไปในถ้ำได้ไปละลายกับผนังหินปูนจนทำให้เกิดการรวมตัวกันของแคลเซียมและกำมะถันจนเกิดการตกผลึกของแร่คริสตัลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาโดยที่กระบวนการเหล่านี้ใช้เวลายาวนานนับหลายพันปี แท่งคริสตัลยักษ์ที่เราเห็นอยู่นี้มีความยาวมากถึง 40 ฟุต และหนักมากถึง 55 ตัน หากคุณคิดจะมาถ่ายรูปเซลฟี่กับแท่งคริสตัลเหล่านี้แล้วก็เราอยากขอเตือนคุณให้คิดให้ดีๆเสียก่อน เนื่องจากภายในถ้ำนั้นมันตั้งอยู่ใกล้กับแมกมาที่ไหลอยู่ใต้พื้นดินทำให้อุณหภูมิภายในถ้ำสามารถพุ่งได้สูงมากถึง 113 องศาฟาเรนไฮต์อีกทั้งภายในถ้ำยังเป็นเส้นทางที่น้ำใต้ดินไหลผ่านทำให้ภายในถ้ำมีความชื้นที่สูงมาก ด้วยอุณหภูมิที่พุ่งขึ้นสูงบวกกับความชื้นที่มีอยู่มากทำให้ผิวหนังของมนุษย์ไม่สามารถขับเหงื่อออกมาเพื่อระบายความร้อนออกจากร่างกายได้จึงทำให้คนที่อยู่ภายในถ้ำแห่งนี้เสี่ยงที่จะเกิดอาการ heat stroke อวัยวะภายในล้มเหลวและเสียชีวิตลงได้โดยใช้เวลาแค่เพียง 10 นาทีเท่านั้น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาศึกษาและสำรวจภายในถ้ำแห่งนี้จึงจำเป็นที่จะต้องสวมชุดระบายความร้อนแบบพิเศษถึงจะสามารถลงมายังถ้ำแห่งนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถทนอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดโหดแบบนี้ได้แค่เพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทางการถึงไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมภายในถ้ำเพราะมันอาจเป็นสถานที่ที่คุณเข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ ถ้ำคูเบล่า ถ้าหากให้คุณจินตนาการถึงบรรยากาศการผจญภัยในถ้ำที่ใหญ่และลึกที่สุดในโลกแน่นอนว่ามันคงเต็มไปด้วยความยากลำบากเสี่ยงอันตรายและความรู้สึกท้าทายไปกับความยิ่งใหญ่อลังการและความสวยงามที่น้อยคนนักจะมีโอกาสได้สัมผัสหรือพบเจอด้วยตัวเอง ถ้ำที่เรากำลังพาเพื่อนๆไปรู้จักกันนั้นมันมีชื่อว่าถ้ำคูเบล่าถ้ำที่ถูกจัดอันดับให้เป็นถ้ำที่มีความลึกเป็นอันดับที่2ของโลกซึ่งมันมีความยาวประมาณ 13.43 กิโลเมตรและลึกมากถึง 2,197 เมตรซึ่งมันตั้งอยู่ในเทือกเขาอาราบิกาเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดในเขตคอเคซัสตะวันตกของประเทศจอร์เจีย ถ้ำคูเบล่าเป็นถ้ำหินปูนอายุเก่าแก่ที่ก่อตัวขึ้นมาตั้งแต่ในยุคไดโนเสาร์ ตัวถ้ำนั้นมีลักษณะเป็นหลุมลึกแนวตั้งและมีทางเดินเชื่อมต่อกันตามความสูงในระดับต่างๆเริ่มจากรูเล็กๆบนภูเขาที่ระดับความสูงประมาณ 2,256 เมตรลงไปเรื่อยๆจนพบกับห้องต่างๆซึ่งแบ่งเป็นสัดส่วนรวมถึงห้องโถงขนาดใหญ่ของถ้ำที่เผยให้เห็นถึงความอลังการของธรรมชาติ และนี่คือแผนที่อันสมบูรณ์แบบของถ้ำคูเบล่าที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน จะเห็นได้ชัดเลยว่าหอไอเฟลที่สูงมากกว่า 324 เมตรนั้นกลายเป็นสิ่งเล็กๆไปเลยเมื่อเทียบกับขนาดของถ้ำคูเบล่า การสำรวจถ้ำแห่งนี้นักสำรวจจะต้องพบเจอกับความยากลำบากเป็นอย่างมาก ในปี 2005 มีความพยายามที่จะสำรวจระบบถ้ำแห่งนี้ทำให้พวกเขาต้องใช้ทีมงานมากถึง 56 คนในการช่วยขนย้ายอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักมากกว่า 5 ตัน เอาไว้เพื่อ support ทีมงานสำรวจ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการสำรวจลึกลงไปได้ไกลมากถึง 2,197 เมตรกันแล้ว แต่มันก็ยังเป็นระดับความลึกที่มีมนุษย์สามารถลงไปสำรวจได้เท่านั้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญต่างคาดกันว่าจริงๆแล้วถ้ำแห่งนี้มันน่าจะมีความลึกมากกว่านี้อยู่อีกมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ